สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟมาแจ้งพี่แจ้งน้องเหมือนเช่นเคยครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟแสนนะครับบ้านซ้งแย้นะครับตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญครับจังหวัดยโสธรวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งสอไพศาลบั้งที่สองกุ้งเจริญทรัพย์บั้งที่สามกินนารีฟ้าอุ่มบั้งที่หนึ่งบั้งที่สี่วุฒิชัยเบิกฟ้าบั้งที่ห้าทอง
ทองผักดีนะครับผมบั้งที่หก สายสัมพันธ์บึงหมอกบั้งที่เจ็ดเก่งเจริญบั้งที่แปดนครเมืองน้อยทอหกครับบั้งที่เก้าถ้ำยุ่นบั้งที่สิบกินนารีฟ้าอุ่มบั้งที่สองบั้งที่สิบเอ็ดน้องบูมบั้งที่สิบสองสืบเอาเองสิบสามจวดจาดหนึ่งนะครับบั้งที่สิบสี่ฮอนหกตาโตบั้งที่สิบห้าสืบเอาเองบั้งที่สิบหกจวดจาดสองนะครับผมเลดาเอนะครับ เป็นตุลาการนะครับสิบหกบังสิบหกบาทเด็ดไปให้กำลังแรงใจกันนะครับมืออื่นนะครับส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนโตของลุงหลอด FC เองนะครับผมส่วนลุงหลอด FC อาจสิไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมรอลุ้นรอเชียร์กันไปเพราะว่ามืออื่นลุงหลอดมีนัดรับลอตเตอรี่นะครับผมมีงานประจำให้เฮ็ดนะครับผมลุงหลอดก็บ่ค่อยสบายนะครับต้องขออภัยนะครับบางทีก็ไอ เพราะว่าแพ้ควันพร้อมนะครับผมตอนนี้สภาพอากาศย่ำแย่นะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ